สวัสดีครับ Smiley Face Shop ครับ เราเป็นร้านรับจัดหานำเข้าอะไหล่รถนะครับ โดยเฉพาะรถปีเก่าปีลึกนะครับผม สัปดาห์นี้มาเช็คกันครับว่าเรามีอะไหล่ส่งลูกค้าอะไรบ้างครับผม ชิ้นแรกนะครับ จะเป็นของตัว Kawasaki วี เอ็น สองห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นตัวปะเก็นฝาวาล์วนะครับ ตัว วี เอ็น สองห้าศูนย์ นี่ก็จะเป็นรถนำเข้านะครับ เพราะว่าไม่มีจำหน่ายในบ้านเราด้วยนะครับ เป็นรถที่หาได้น้อยมากๆนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนี้จะเป็นตัว damper นะครับ ยางกันกระชากของตัว เอ็กซ์ วี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ Yamaha นะครับ ตัว Road Liner นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถนำเข้าเช่นกันนะครับ หาอะไหล่ยากนะครับผม สนใจอะไหล่แท้อะไหล่ดีนะครับ อะไหล่รถนำเข้านะครับ ติดต่อ Smiley Face ครับ เรายินดีเปิดให้บริการทุกท่านครับผม